เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังพายเรือ ทำนายว่าชีวิตในช่วงนี้ของคุณจะดีและหมดเคราะห์ หากเจอเรื่องร้ายๆก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ความทุกข์ความโศกจะหมดไป ระยะนี้คุณจะสบายใจเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายหรือทางใจ นับได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีของคุณเลยทีเดียว ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณไม่ต้องกังวลใจอะไรกับเรื่องคู่ให้มาก เพราะตัวคุณเองในตอนนี้นั้นสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้แบบสบายๆ อยู่คนเดียวดีจะตายไม่ต้องมีใครมากวนใจให้ปวดหัว ส่วนคนมีคู่คุณควรหมั่นเอาใจ เติมความหวานให้กันบ้าง อย่าปล่อยให้ความรักที่มีจืดชืดลง พยายามอย่าคิดอะไรเยอะ ลดความหวาดระแวงลงบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุข ดวงการเงินการงานด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร จะมีโชคลาภทางการเงิน ส่วนด้านการงานคุณอาจมีเกณฑ์ต้องย้ายหรือปรับเปลี่ยนงาน แต่เป็นงานที่ดีขึ้น ช่วงนี้ไม่ว่าจะหยิบจับงานอะไรมาทำก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ปราศจากปัญหาต่างๆ ทำอะไรก็จะราบรื่นไม่ติดขัด เลขมงคลให้โชค 16 36 และ 46
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ